วันนี้เราก็มาทบทวนเนื้อหานะคะ การอ่านจับใจความนั่นเองนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะนักเรียน การอ่านเพื่อจับใจความสำคัญนั้นคืออะไรนะคะ นักเรียนมาดู การอ่านจะต้องเป็นการอ่านเพื่อหาส่วนสำคัญของเรื่อง ซึ่งเราจะเรียกว่าใจความสำคัญนะคะ อันไหนไม่ใช่ใจความสำคัญนะคะ เราจะเป็นคำที่เรียกกันตรงกันข้าม เรียกว่าพลความนะคะ เป็นส่วนที่ไม่สำคัญของเรื่องนั่นเอง มาดูวิธีจับใจความสำคัญนะคะ มีอยู่สามวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือนักเรียนจะต้องดูทีละย่อหน้าก่อน แล้วก็หาประโยคใจความสำคัญของย่อหน้านั้นนะคะ ไม่ใช่ทั้งเรื่องนะคะ ของย่อหน้านั้น สอง นักเรียนจะต้องตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออกไปนะคะ รายละเอียดมักจะมีคำว่าตัวอย่างเช่น มีการยกตัวอย่างข้อความอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ และอย่างที่สามนักเรียนจะต้องสรุปเป็นใจความสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตนเองนะคะ กรณีที่นักเรียนหาใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าไม่เจอนะคะ อย่างนี้เป็นต้น สำหรับใจความสำคัญนะคะของแต่ละย่อหน้านั้นมีอยู่สี่ย่อหน้าที่นักเรียนจะต้องสังเกตนะคะ ว่าใจความอยู่ส่วนไหนนะคะ นักเรียนไปดูตัวอย่างกันเลย ประโยคใจความสำคัญนะคะที่อยู่ตอนต้นนะคะของย่อหน้า มาดูตัวอย่างข้อความกันนะคะ ลองมาอ่านพร้อมกันกับครูเลยนะ น้ำมีประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์ มนุษย์ใช้น้ำในการอุปโภค บริโภค ใช้ในการเกษตร เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำและพืชน้ำ ใช้เพาะเลี้ยงปลา กุ้ง หอย การอุตสาหกรรม การคมนาคมขนส่ง การผลิตกระแสไฟฟ้าและอื่นๆอีกมากมาย นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าทำไมนะคะใจความสำคัญอยู่ตอนต้นนะคะ อย่างเช่นคำว่าน้ำมีประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์เนี่ยแค่ ประโยคเดียวนักเรียน พูดนักเรียนก็รู้เรื่องและเป็นส่วนที่สำคัญของเรื่อง ส่วนถ้านักเรียนไปเอาตอนท้ายการผลิตกระแสไฟฟ้าอะไรอยู่ๆก็มาการผลิตกระแสไฟฟ้า นักเรียนพูดแบบนี้นักเรียนไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ ดังนั้นใจความสำคัญของข้อความนี้ก็คือน้ำมีประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์นะคะซึ่งอยู่ตอนต้นของย่อหน้านั่นเอง มาดูประโยคใจความสำคัญที่อยู่ตอนกลางของย่อหน้านะคะ ตัวอย่างข้อความ การใช้น้ำแล้วระบายน้ำทิ้งจากชุมชนจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือจากการเกษตรซึ่งมีปุ๋ยและยาฆ่าแมลง โดยปราศจากการขจัดสารพิษออกก่อน การระบายน้ำทิ้งเหล่านี้ให้ไหลลงสู่แหล่งน้ำเป็นสาเหตุทำให้น้ำเน่าเสีย เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจ อันตรายต่อสุขภาพ อนามัย ทั้งต่อชีวิตคน สัตว์ และพืช ทีนี้เรามาสังเกตนะคะ ถ้าเราบอกว่าใจความสำคัญอยู่ตอนต้น คือการใช้น้ำแล้วระบายน้ำทิ้งจากชุมชน เนี่ยเหมือนนักเรียนบอกเล่าเฉยๆ แต่ถ้านักเรียนบอกตอนท้ายว่า อนามัยต่อสุขภาพ อนามัยต่อชีวิตคนสัตว์และพืชเนี่ย นักเรียนจะไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่รู้เนื้อหามันเกี่ยวอะไรนะคะ แต่นักเรียนดูนะคะ ถ้าบอกว่าการระบายน้ำทิ้งเหล่านี้ให้ไหลลงสู่แหล่งน้ำ เป็นสาเหตุทำให้น้ำเน่าเสียเห็นไหม เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและสุดท้ายผลมันเป็นยังไง เนี่ยคือใจความสำคัญของเรื่องแล้วนะคะ นักเรียนก็สรุปได้ว่าข้อความนี้นะคะ มีใจความสำคัญอยู่ตอนกลางนะคะ ของย่อหน้านั่นเอง ตามที่ครูขีดเส้นแดงๆไว้ให้นักเรียนดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย มาดูตัวอย่างนะคะ ใจความสำคัญที่อยู่ตอนท้ายของย่อหน้านะคะ ตัวอย่างข้อความนะคะ น้ำที่มีกลิ่นและสีเปลี่ยนไปเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรค ถ้าไหลแพร่กระจายลงสู่แม่น้ำจะทำให้ปริมาณของออกซิเจนในน้ำลดลง มีผลต่อพืชและสัตว์น้ำ เพราะไม่มีออกซิเจนในการหายใจ พืชและสัตว์น้ำก็จะตาย เป็นการทำลายความสวยงามของแหล่งน้ำ นั่นคือเกิดมลภาวะเป็นพิษหรือมลพิษของน้ำที่มีต่อสิ่งแวดล้อม สรุปนะคะ ใจความนี้มีส่วนสำคัญนะคะ อยู่ที่ตอนท้าย เพราะอะไร เพราะข้อความทั้งหมดนะคะ จะสรุปว่าน้ำเนี่ยมันจะก่อให้เกิดมลพิษนะคะ ต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ มีมลภาวะมากมาย ซึ่งสรุปได้ตอนท้าย แต่ถ้านักเรียนไปดูตอนต้นนะคะ น้ำมีกลิ่นและสีเปลี่ยนไป เป็นบ่อให้เกิดของ เป็นบ่อเกิดของเชื้อโรค อะไรล่ะคะที่เป็นบ่อเกิด มีกลิ่นเกิดจากอะไร มีสีเกิดจากอะไร ไม่รู้เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราสรุปมาบอกว่าเกิดมลภาวะเป็นพิษ หรือมลพิษของน้ำเนี่ย พูดไปเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเน่ามันเสียอะไรต่างๆเนี่ยคือมลภาวะ ก็สรุปได้ในส่วนของตอนท้ายของย่อหน้านั่นเองว่าข้อความนี้นะคะ มีใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายนั่นเอง และสุดท้ายนะคะ กรณีที่นักเรียนอ่านข้อความมาทั้งหมดแล้ว นักเรียนไม่เจอว่ามันอยู่ส่วนไหนของย่อหน้านะคะ นักเรียนจะต้องอ่านข้อความอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนักเรียนจะต้องสรุปเป็นข้อความของตนเอง เพราะว่าบางทีข้อความนั้นมันอาจจะพูดโดยรวม ไม่มีส่วนต้นส่วนกลางส่วนท้ายที่มันเป็นใจความสำคัญ นักเรียนจะต้องสรุปว่าเนื้อหานั้น มีอะไรเป็นส่วนที่สำคัญกำลังทำอะไรอยู่เกิดเหตุที่ไหนและผลสุดท้ายเป็นยังไงนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ข้อความที่นักเรียนอ่านแล้วไม่เจอว่าใจความสำคัญอยู่ส่วนไหนของย่อหน้านะคะ อย่างเช่น ต้นจากเป็นพืชที่ขึ้นอยู่เฉพาะในป่าชายเลนเท่านั้น ใบของต้นจากมีลักษณะคล้ายกับใบมะพร้าว ชาวบ้านจะนำใบ จากมาพับครึ่ง ตรึงกับไม้ไผ่ขนาดเท่าหัวแม่มือ ยาวประมาณหนึ่งเมตร เย็บตึงด้วยหวาย ซึ่งเป็นพืชที่ขึ้นอยู่ตามป่า ปัจจุบัน บางคนใช้เชือกพลาสติกแทน เนื่องจากหวายหายาก และมีราคาแพง เมื่อเย็บเป็นตับแล้วจะนำตับจากเหล่านั้นมามุงหลังคาบ้าน นอกจากนี้การเย็บจากยังช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัว โดยเฉพาะผู้หญิงและเด็กเพราะไม่ต้องใช้แรงงานมาก นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าข้อความที่เขาพูดมาทั้งหมดบอกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของต้นจาก ซึ่งล้วนแล้วเป็น ประโยชน์ทั้งสิ้นดังนั้นข้อความนี้เราก็เลยสรุปเองได้ว่า สิ่งที่เขาพูดมาก็คือประโยชน์ของต้นจากนั่นเองเห็นไหมคะ สำหรับการทบทวนบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนไปลองทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ